สวัสดีอีกครั้งนะครับ ครับวันนี้นะครับพบกันที่สวนลำไยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาดูสวนให้กับทาง ลูกค้านะครับที่เข้าไปหาที่หน้าร้านนะครับ เนื่องจาก ฉีดสารไปแล้ว2ครั้งนะครับ เปิดตาดอกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วสภาพนะครับ อย่างนี้ครับ ใบแซมดอกนะครับ ปัญหาลำไยใบแซมดอกนะครับ หลังพ่นสารนะครับ ก็ เป็นปัญหาหลักนะครับสำหรับ ลูกค้าทางเหนือนะครับ ลูกค้าทางบนดอยที่ไม่ค่อยมีน้ำนะครับในการเติมนะครับ ในการบังคับให้ช่อใบเป็น3ช่อนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ สังเกตนะครับ ก็ช่อใบนะครับ ก็ 1 2 3 4 5 ประมาณ2ช่อนะครับ2ช่อนะครับ อันนี้คือช่อที่3นะครับ แล้วก็ช่อที่2ลูกค้าฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดสารนะครับ แล้วก็เปิดตาดอกนะครับ ฉีดสาร2รอบนะครับ เปิดตาดอก เนี่ยครับ ช่อแดงมาเลยนะครับ ก็แก้ไข ค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็พอมีวิธีนะครับ อันนี้นะครับ พอมีวิธีนะครับ ปัญหาใบแซมดอกนะครับ ก็2วิธีนะครับ ก็อาจจะเปิดตาดอกไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดอก นะครับขึ้นนะครับ ขึ้นจากตรงนี้นะครับ ขึ้นจากตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นเป็นดอกเลยนะครับ ก็ทำให้ใบแก่ก็เป็น แต่ช่อลำไยนะครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ช่อจะเล็กนะครับ ช่อจะเล็กนะครับ อาจจะ ด้วยส่วนหนึ่งตอน พ่นสารนะครับ อาจจะลำไยยังไม่พร้อมนะครับ หรือว่าโดนฝนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้กดใบนะครับ ก็ทำให้เป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งสวนเลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งสวนเลยนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับยังสามารถพอแก้ได้นะครับสำหรับ ลำไย แซมใบนะครับ พอแก้ได้นะครับ ก็ อาจจะใช้ 6 3 2 3 2 นะครับ บวกกับ ตัว อะมิโนคาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็ตัว สารอีกนิดหน่อยนะครับ ใช้กันนะครับ ก็ อย่างนี้ลำบากนะครับ แต่ บางท่านนะครับ บางท่านอาจจะ ทำสารใหม่นะครับ ก็อดใจรอได้นะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 29 นะครับ 29 พฤศจิกายนนะครับ ก็ยังพอทันนะครับสำหรับลำไยทางเหนือนะครับ แต่สภาพนี้ครับไม่สวยเลยนะครับ ก็ ครับ นี่ครับ ทั้งสวนนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ บางช่อก็ยังสวยนะครับเนี่ยครับ พอใช้ได้นะครับ ก็ มีตาดอกขึ้นมานะครับ แต่ใบค่อนข้างแรงนะครับ ก็ต้องใช้ปุ๋ยกดใบนะครับ หลายท่านนะครับ ถ้าเปิดตาดอกนะครับ ถ้าเปิดตาดอกนะครับ ถ้า มีฝนนะครับ ให้ท่านใส่สารเพิ่มไปอีก1ขีดนะครับ ต่อ200 ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวหน้าต่ำนะครับ อาจจะเป็น6 3 2 3 2 หรือว่า0 5 2 3 4นะครับ2ขีดนะครับ ก็จะทำให้ใบไม่ค่อยแรงนะครับ นี่ครับ ปัญหาหลักเลยนะครับ เกิดจากน้ำนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะ นะครับ น้ำค่อนข้างเยอะตอน พ่นสารนะครับ แล้วก็ต้นลำไยไม่พร้อมนะครับ ต้นลำไยยังไม่พร้อม แล้วก็เปิดสารนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองแก้ดูนะครับ ลองแก้ดูนะครับ ลองแก้ดูนะครับ อาจจะ ทันนะครับ อาจจะทันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้แล้วก็อีกสัก7 วันนะครับ ให้ มาดูอีกครั้งนะครับ ว่า จะมีช่อดอกขึ้นมาไหมนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ ลองดูครับว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะครับผม โอเคขอบคุณครับ